สวัสดีครับ ในโลกของสังคมออนไลน์นั้น ปัจจุบันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เกิดบ่อย และเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้เรียกกันว่าคุกคามทางโลกออนไลน์ มีทั้งต่อว่า สร้างเรื่องเท็จ และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งการกระทำเหล่านี้มักเกิดจากบุคคลที่เราไม่รู้จัก หรือรู้จักก็เป็นได้ เหมือนกับเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ครับ
เฮ้ย อินเทอร์เน็ตมันมีปัญหาอะไรตอนนี้เนี่ย คนยิ่งรีบๆอยู่ โอ้ย สงสัยต้องออกไปทำข้างนอกแล้วมั้ง
อ้าว จะไปไหนอะลูกวันหยุดทำไมไม่อยู่บ้านล่ะ
อินเทอร์เน็ตที่บ้านมาเสียค่ะแม่ไม่รู้เป็นอะไร หนูต้องทำรายงานส่งอาจารย์พรุ่งนี้ด้วย ก็เลยว่าจะออกไปทำที่ร้านอินเทอร์เน็ตหน้าปากซอยอะค่ะ เดี๋ยวหนูมานะคะแม่
จ้าลูกแต่ว่าอย่ากลับมืดนะแถวนั้นพวกวัยรุ่นมันเยอะแม่เป็นห่วง
ได้เลยค่ะ
เออขวัญแล้วแกทำรายงานเสร็จยัง
เสร็จแล้วแก
เฮ้ยดีอ่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยอะไรอ่ะ อีน่าเกลียดว่ะ เฮ้ย
ใครวะแก ส่งมาทำไมวะ
อีอุบาทว่ะ
อุบาทชะมัดไอ้พวกโรคจิต
อืม ไหนแกขอดูหน่อย น่าเกลียดไหวพวกเนี้ย ทุเรศ พวกโรคจิตชอบโชว์ของลับ น่าเกลียดแล้วมันส่งมาให้แกได้ไงเนี่ย
เออ
ไม่แน่ใจเลยว่ะแก น่ากลัวแก ฉันทำไงดีวะ โอ้ย
ฉันรู้แล้ว งั้นเดี๋ยวฉันจะด่ามันเองเนี่ย ฉันน่ะถนัดเรื่องด่ามันอยู่แล้วด่าไอ้พวกเนี้ย อืม
เฮ้ยอย่านะเว้ย เวลาที่เราโดนคุกคามทางโลกออนไลน์เนี่ยอย่าโต้ตอบเลยดีกว่าไอ้พวกนี้มันยิ่งชอบ เอาเป็นว่าเราอยู่เฉยๆกันไปก่อนนะ
ให้ปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยนะบล็อกแล้วก็ยังส่งมาอีก เนี่ย ส่งรูปมาอีกแล้ว ส่งมาไม่หยุดเลยอะแก โอ้ย
เห็นป่ะ
เอางี้ เดี๋ยวพอตอนเย็นเลิกเรียนแล้วแกกลับไปบอกที่บ้านให้ดำเนินการแจ้งความนะโอเคปะ
เออ ใช่
อืม
ฉันสนับสนุนให้จับไอ้พวกนี้ให้หมดเลย
เอาลูก วันนี้ไปเรียนมาเป็นไงบ้างจ๊ะ ว้าย พ่อ
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะลูก ไอ้พวกโรคจิตพวกเนี้ยเดี๋ยวพ่อจับติดคุกให้เข็ด
ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่เลือดนักสู้ พ่อว่าแต่เราจะจัดการไอ้พวกคุกคามลูกเราได้ยังไงบ้าง เราทำได้ยังไงบ้างอะพ่อ
ลูกก็ทำถูกแล้วนะที่มาบอกพ่อกับแม่ ขั้นตอนแรกนะลูกไม่ต้องไปพิมพ์ตอบโต้อะไรพวกมันเลย แล้วก็แคปหน้าจอทั้งหมดเป็นหลักฐานนะ หลังจากนั้นก็บล็อกบัญชีพวกมันซะ แล้วเราก็ไปแจ้งความที่สน.ใกล้บ้านกัน
พ่องั้นเราไปกันเลยไหม ลูกไปจัดการเรื่องนี้กัน
ขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่
เห็นหรือไม่ครับ การรับมือภัยคุกคามบนโลกไซเบอร์ และการจัดการการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์นั้น สามารถทำได้หลายวิธี เช่น เก็บบันทึกหลักฐาน บันทึกหน้าจอ หรือข้อความไว้เป็นหลักฐาน ขอความช่วยเหลือ ปรึกษาเพื่อนสนิทหรือคนที่ไว้ใจ เพื่อเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และสุดท้ายจำไว้ว่าไม่ใช่ความผิดของเรา อย่าตำหนิตัวเอง เมื่อถูกผู้อื่นกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ครับ ควรบอกผู้ปกครองหรือครู หากได้รับการข่มขู่ คุกคาม และควรรีบแจ้งให้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องจัดการครับ